ไข่หมึกผัดพริกเกลือ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ไข่หมึกผัดพริกเกลือ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่คือไข่หมึก พริกจินดาแดงเขียวหั่น กระเทียมหั่นหยาบ รากผักชีซอย ต้นหอมซอย ผักชีซอย ส่วนเครื่องปรุงก็จะประกอบไปด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส เกลือ เดี๋ยวเราจะมาทำการล้างไข่หมึกกันก่อนนะครับ นำน้ำเปล่าใส่ชาม แล้วใส่น้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อย แล้วจึงนำไข่หมึกใส่ลงไปทำการล้าง แล้วจึงนำขึ้นมาพักใส่จานไว้นะครับ ล้างแบบนี้จะช่วยดับคาวได้นะครับเมื่อล้างเสร็จแล้วจึงตักขึ้นพักใส่จานเอาไว้นะครับ นี่คือไข่หมึกที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนำไข่หมึกลงไปต้มก่อนนะครับ แค่พอให้ไข่หมึกเรามีความตึงกระชับพอนะครับ เมื่อไข่หมึกตึงกระชับแล้ว ก็จะทำการตักไข่หมึกขึ้นพักใส่จานเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราจะทำการหั่นพริกกันต่อเลยนะครับ หั่นแค่พอหยาบๆพอนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราทำการหั่นกระเทียมต่อนะครับ กระเทียมก็แค่พอหยาบๆเช่นกันนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความหยาบของกระเทียมนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำการ รวนไข่หมึกกันต่อนะครับนำกระทะตั้งเตาเปิดไฟ แล้วนำน้ำมันใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ต่อไปนำไข่หมึกใส่ลงไปรวนก่อนนะครับ ทำการผัดรวนไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาสักระยะหนึ่ง ทำการรวนไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนไข่หมึกเราเหลืองสุกเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของไข่หมึก ที่เรารวนมาจน จะได้ที่แล้วนะครับ เริ่มสีสันออกเหลืองสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นพักใส่ชามเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มลงมือผัดกันต่อเลยนะครับ นำกระทะที่เรารวนไข่หมึกเสร็จแล้ว ตั้งเตาใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ต่อไปนำรากผักชีกระเทียม พริกหั่นใส่ลงไปผัด ให้มีความหอมก่อนนะครับ ทำการผัดรวนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ให้ทั้งหมดมีความหอม เมื่อผัดได้ที่แล้วต่อไปเราก็จะนำไข่หมึกที่เรารวนไว้ใส่ลงไปผัดต่อนะครับ ต่อไปเราจะทำการปรุงรสโดยใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ เพื่อนๆลองทำตามได้นะครับ ต่อไปเราจะนำต้นหอมซอยใส่ลงไปนะครับ แล้วเราก็จะทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบนะครับ สุดท้ายเราก็จะนำผักชีซอยใส่ลงไปนะครับ เมนูไข่หมึกผัดพริกเกลือก็จะเสร็จแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ กลิ่นหอมน่ารับประทานมากๆเลยครับ นี่คือหน้าตาของไข่หมึกผัดพริกเกลือ ที่เราตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ
แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งบนโต๊ะ นู่นน่ะแล้วก็ใส่สัก30 วิ
สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ กับเมนูไข่หมึกผัดพริกเกลือ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ